พรผู้สร้างสวัสดีค่ะ วันนี้ที่บ้านพรผู้สร้างของเราผักกาดออกดกอีกแล้วนะคะ ในเมื่อผักกาดบ้านเราเยอะขนาดนี้ ก็ต้องจัดเมนูนี้แล้วล่ะค่ะ เมี่ยงปลาซาบะกับน้ำจิ้มรสแซ่บๆ แค่พูดชื่อท้องก็ร้องแล้วนะคะ ว่าแล้วก็ไปตัดผักกาดกันเลยค่ะ พืชผักที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เราปลูกแบบอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ และบนพื้นเราก็จะปูผ้ายางไว้เพื่อป้องกันไม่ให้หญ้าขึ้นค่ะ ผักกาดที่เราจะเลือกตัดเอาไปทำในวันนี้ก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้เลยนะคะ เอาไปห่อเป็นเมี่ยงปลาซาบะกำลังดีเลยค่ะ ในแปลงผักที่บ้านพรผู้สร้างของเรา เราจะใส่เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่เราหมักเองนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยหมักจากเศษอาหารในครัวเรือนค่ะ ช่วยลดต้นทุนแถมยังได้ผักงามๆปลอดภัยเอาไว้ทานอีกด้วยนะคะ ตัดผักกันมาได้พอประมาณแล้ว เราก็จะยกเข้าบ้านกันค่ะ เมื่อผักของเราเดินทางมาถึงบ้านแล้ว เราก็จะเอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเลยนะคะ วิธีล้างเราก็จะตัดออกมาเป็นใบๆ แล้วล้างทำความสะอาดทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยค่ะ ใช้นิ้วค่อยๆลูบทำความสะอาดให้หมดเลยนะคะ เพราะบางครั้งอาจจะมีเศษดินและเศษทรายติดอยู่ตามซอกใบค่ะ ใบที่ล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ไว้ในตะกร้านะคะ น้องๆมาช่วยกันล้างไม่นานก็เสร็จแล้วค่ะ ผักเสร็จแล้วเราไปลวกเส้นกันเลยนะคะ เทน้ำใส่ลงไปในกระทะ จากนั้นก็ตั้งให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้วเราก็จะนำเส้นหมี่ที่แช่น้ำเอาไว้มาใส่ลงไปค่ะ คนไปมา สองสาม ครั้งก็ตักขึ้นมาได้แล้วนะคะ เส้นสวยน่าทานมากๆเลยค่ะ เราจะเอาเส้นขึ้นมาพักไว้ในตะกร้านะคะ ค่อยๆลวกไปจนหมดเลยค่ะ อีกด้านตอนนี้ก็กำลังทำปลาซาบะกันเลยนะคะ เมื่อเราได้ปลาซาบะมาแล้ว เราก็จะต้องมาควักไส้ออกนะคะ วิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะ จับที่เหงือกปลาแล้วดึงออก ไส้ก็จะออกมาทั้งหมดเลยนะคะ ล้างทำความสะอาดอีกครั้ง แล้วนำไปพักไว้ได้เลยค่ะ ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอามาพักไว้ จากนั้นเราจึงจะนำไปย่างด้วยไฟอ่อนค่ะ ถ้าไฟแรงหนังของปลาก็จะหลุดออกมานะคะ จะให้อร่อยก็ต้องมีหอมเจียวค่ะ วันนี้เราใช้เป็นหอมแขก ค่อยๆซอยบางๆแบบนี้เลยค่ะ ซอยหัวหอมกันเสร็จแล้วก็นำไปเจียวในกระทะได้เลยนะคะ เจียวจนหัวหอมของเรามีสีเหลืองสวยกรอบแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำจิ้มเราก็จะใส่น้ำตาลทรายไม่ขัดสี น้ำปลา น้ำมะนาว รากผักชี พริก กระเทียม ใส่ลงไปในเครื่องปั่นพร้อมๆกันได้เลยนะคะ ปั่นจนได้ที่เท่าที่ต้องการแล้วก็เทใส่ในหม้อพักเอาไว้เลยค่ะ ได้เวลาของความหรรษาแล้วค่ะ ถึงเวลาจัดจานสวยๆกันแล้ว วันนี้ใส่ผักกันแบบจัดเต็มเลยนะคะ มีทั้งสาระแหน่ มะเขือ ผักกาด red oak green oak ผักแน่นๆไปเลยค่ะ ส่วนเส้นหมี่นำมาจับเป็นก้อนๆแบบนี้ ทานง่ายและยังสวยงามอีกด้วยค่ะ เสร็จแล้วตักน้ำจิ้มใส่ถ้วย วางคู่กับปลาซาบะร้อนๆ ทุกอย่างครบพร้อมหมดแล้ว น่าทานสุดๆไปเลยค่ะ ที่บ้านพรผู้สร้างของเราทานเหมือนๆกันทุกสำรับเลยนะคะ เมื่อถึงเวลาทานอาหาร เราก็จะนำของทุกๆอย่างไปเสิร์ฟไว้ในสำรับ รอให้พวกเราทุกๆคนมาทานพร้อมๆกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับเมนูแสนอร่อย อย่างเมี่ยงปลาซาบะย่าง อร่อยแค่ไหน ไปดูกันเลยค่ะ อร่อยขนาดนี้อย่าลืมเอาไปทำกันนะคะ ท่านใดที่ทดลองทำเองดูแล้ว ส่งรูปภาพมาอวดพวกเราที่ด้านล่างด้วยนะคะ พวกเราทุกๆคนรอชมกันอยู่ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชม และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราบ้านพรผู้สร้าง ด้วยการกดไลค์และกดแชร์ให้กับพวกเรานะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ